อ่ะได้ละ
สวัสดีครับผม kitsana service ฮะเจอกันอีกแล้วครับวันนี้บ๊ายบายแดดสะใจมากเลยนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวเป็น TOYOTA ESTIMA นะครับผมตัวนี้มาจากเพชรบุรีสีดำสวยมากสะอาดมากครับรถคันนี้ นะเป็น พอดีลูกค้ามีปัญหานะฮะเกี่ยวกับระบบข้างใน นะครับตอนนี้เราก็ทำการจัดการเปลี่ยนชุดกรของ Estima ไปแล้วฮะไปซ้ายขวาเลยฮะมาจากเพชรบุรีนะ คันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่าการทำงานเป็นไงเปลี่ยนไปแล้วนะครับ นิ่มมากฮะแล้วเราก็ ใช้เขาเรียกอะไรน้ำยาพวกบำรุงแล้วก็ฟิตให้มันดูแบบว่า กระชับขึ้นนะครับตอนนี้ก็จบละเดี๋ยวทำให้ดู นี่ครับผมสบาย Estima นะฮะ ครับผมใครที่ขับพวก Estima มีปัญหาเนี่ยมาหาเราได้เลยนะครับจบแน่นอน นี่ครับสบายสบาย ตระกูลเดียวเอาผ่านนะพวกนี้ นี่ครับผม ระบบ Estima นี่ก็จะเป็นนิ่มๆนะครับเป็น slow slide แล้วก็ดูดของเขาเนี่ยเวลาจะ slow เนี่ยมาพอถึงจะ ก่อนเข้าไปปุ๊บเนี่ย แล้วก็จะดูดประมาณ2 วิจะดูดทันทีเลยนะครับดูครับนี่กล้องดูใกล้เลย นี่ดูนะฮะ เห็นไหม2 1 2ปุ๊บเขาจะดูดนี่มันเป็นเขาเรียกว่าระบบของ Estima ของเขาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูฝั่งซ้ายแล้วกันว่าเป็นยังไง อันนี้ฝั่งซ้ายนี่เราก็เปลี่ยนเหมือนกันนะฮะแล้วผมก็เซตตรงระบบลูกปืนให้เขาด้วยนะฮะพวกนี้เสร็จหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่ครับนิ่มๆครับไม่ต้องกลัวทางร้านเรานี่รับประกันนะฮะ รับประกันเป็นปีครับผมลองมาดูครับ kitsana service นะ นี่ครับ slow slide แล้วก็ดูดนี่ Estima นี่นะฮะดูตรงนี้1 2แล้วป๊อกเลย นะครับอันนี้ก็คือ step ของ Estima ถ้าเป็น Alphard ก็จะ1แล้วก็ดูดแต่เป็น Estima จะเป็น2นะฮะ นั่นแหละครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะใครที่กำลังมองหาร้านนะครับผมที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกระบบสไลด์ไม่ว่าจะเป็นโฟล์กเป็น เกียร์หรือว่าจะเป็น Alphard หรือว่าจะเป็นพวกคุณไดซันที่กำลังจะ ติดดูดหรือว่าติดสไลด์นะครับก็ดูที่ kitsana service ฮะเอกชัย1นะครับ4ช่องทางร้านเราเพจ Facebook นะฮะแล้วก็ YouTube นะผมเนี่ยครับเป็นคนรีวิวนะฮะนะผมชื่อช่างนโมนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยครับ kitsana service ครับสวัสดีครับ